สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้สุขสันต์วันพ่อนะคะ ซึ่งน้องยูกิเองก็มีคุณพ่อคนเก่งนะคะ นั่นก็คือพ่อตุ้มนะคะ เป็นพ่อที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของน้องยูกินะคะ เพราะพ่อแท้ๆของน้องเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าพ่อตุ้มก็รัก แล้วก็เลี้ยงดูอีหล่าของเราด้วยความเอาใจใส่ ด้วยความทะนุถนอมนะคะ สอนทุกอย่างให้น้องนะคะ แล้วก็ส่งเสริมทุกอย่างที่น้องชอบน้องอยากทำนะคะ เป็นพ่อที่ดีมากๆเลยนะคะ เลี้ยงดูอีหล่ามาตั้งแต่เด็กนะคะ ท่านก็รักอีหล่าเหมือนลูกแท้ๆเลยนะคะ เป็นพ่อที่น่ารักมากๆ เลี้ยงดูอีหล่าไม่ให้ขาดความอบอุ่นจากพ่อเลยนะคะ ทำให้อีหล่าของเราโตมาเป็นคนเก่งนะคะ เป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณนะคะ แล้วก็เข้มแข็งนะคะ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่าย ๆนะคะ น้องเก่งมากเลยนะคะ แล้วล่าสุดน้องก็ไปกราบพ่อตุ้มนะคะ หลังจากที่เสร็จงานนะคะ อันนี้น่าจะเป็นวันตอนวันลอยกระทงนะคะ อีหล่าของเราก็ถือโอกาสกราบไหว้พ่อตุ้มนะคะ และก็มีข่าวดีมาบอกด้วยนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ไลฟ์ใจสู่ใจ EP 2 นะคะ เฮามันใจแต่งนะคะของน้องยูกินะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เตรียมตัวรอเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะใจแต่งนะคะทะลุ 1.4 ล้านวิวแล้วนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ อีหล่าของเราแต่งเองร้องเองเล่นเองนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ แต่งเพลงได้เก่งมากเลยนะคะ และนี่นะคะเป็นการสกรีนเสื้อนะคะ มีไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่เลยนะคะ แอดชอบมากๆเลยนะคะ มีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ งานนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ แม่ๆต้องมีติดตัวแล้วนะคะ เป็นเสื้อที่สกรีนลายสวยมากๆเลยนะคะ สีชมพูตัดฟ้านะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือใจแต่ง แล้วก็มีชื่อน้องยูกิด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นเสื้อผ้ากีฬานะคะ ใส่เย็นสบายนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ต้องไปจัดแล้วนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณภาพสวยๆ ข้อมูลดีๆ ต่อใจจากเพจน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ